ศึกเปิดตัวสุดเดือดแสงอาทิตย์ดวลซูปาเยจันใน ONE ลุมพินี 100 สวัสดีครับคลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ONE ลุมพินีนะครับฉลองอีเวนต์ครบ 100 ครั้ง ด้วยการเสิร์ฟความมันสะใจแฟนมวยทั่วโลก ล่าสุดนะครับ เปิดตัวเผยคู่มวยเด็ดอีกหนึ่งคู่ นั่นคือการปรากฏตัวครั้งแรกของแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินยอดนักสู้วัย 22 ปีนะครับ ที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้าสู่สังเวียน ONE พบกับซูปาเยจันนักสู้สายบู๊นะครับจากเมียนมาวัย 20 ปี ในกติกาคิกบ็อกซิ่งพิกัดแคนเวทนะครับหรือ 140 ปอนด์ โดยถูกวางเป็นคู่เอกระดับอินเตอร์ของศึก ONE ลุมพินี 100 ซึ่งจะระเบิดความมันในวันศุกร์ที่ 14 มีนาคม 2568 นะครับณสนามมวยเวทีลุมพินี เส้นทางสู่เวที ONE ของแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์นะครับ หรือชื่อจริงว่าภูบดินทร์อยู่หันงอนะครับ เติบโตในครอบครัวใหญ่มีพี่น้องถึง 16 คนนะครับโดยเขาเป็นลูกคนที่ 14 ได้รับการฝึกฝนมวยไทยตั้งแต่วัยเยาว์นะครับ ที่ค่ายมวยลูกทรายกองบิน ภายใต้การดูแลของพ่อแม่ก่อนจะเบนเข็มนะครับสู่เวทีมวยสากลอาชีพ จนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ด้วยการคว้าแชมป์โลก WBA เอเชียรุ่น 140 ปอนด์ และป้องกันแชมป์ได้ถึง 9 ครั้ง พร้อมทำสถิติไร้พ่ายถึง 19 ไฟต์รวด ชนะน็อกถึง 9 ครั้งนะครับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาแสงอาทิตย์นะครับได้ประกาศข่าวดีเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับ ONE และทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนัก โดยมีรถถังจิตรเมืองนนท์ที่เคยผู้เป็นแชมป์โลกนะครับ ขอให้คำแนะนำและในที่สุดนะครับ เขาก็ได้เลือกเปิดตัวสู่เวที ONE อย่างเป็นทางการ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนะครับยืนยันพร้อมโชว์ฟอร์มสุดความสามารถหวังหยุดความร้อนแรงของซูปาเยจันให้ได้ ซูปาเยจันนักสู้สายบู๊จากเมียนมา ด้านซูปาเยจันนะครับ นักชกวัย 20 ปีจากเมียนมา เป็นนักสู้ที่ขึ้นชื่อเรื่องสไตล์บู๊แหลกเอาใจแฟนมวย ไฟต์เปิดตัวของเขานะครับ แม้จะพ่ายคะแนนไม่เอกฉันท์ให้กับสุทินรินมวยไทย ในศึก ONE ลุมพินี 77 นะครับ เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2567 แต่กลับได้รับคำชมอย่างล้นหลามก่อนจะกลับมาแก้มือได้สำเร็จ ด้วยการชนะน็อกนะครับ ดังลูกพ่อพญาเสือ ตั้งแต่ยกแรกนะครับ ในศึก ONE ลุมพินี 95 เมื่อ 31 มกราคมที่ผ่านมา สำหรับไฟต์นี้นะครับ เป็นความท้าทายนะครับ ครั้งใหญ่ของซูปา เนื่องจากเขาต้องขึ้นสังเวียนคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรก โดยมีเป้าหมายสำคัญคือการสกัดเส้นทางแจ้งเกิดของแสงอาทิตย์ และเดินหน้าคว้าชัยชนะ2ไฟต์ติดต่อกัน ใครจะเป็นผู้ชนะรวมลุ้นนะครับ ไฟต์สำคัญในศึก ONE ลุมพินี 100 ทั้งแสงอาทิตย์และซูปาร์เยจันต่างพร้อมเต็มที่ที่จะโชว์ผลงานอันยอดเยี่ยมให้กับแฟนมวยได้ชมกัน งานนี้นะครับต้องมาดูกันว่าใครจะสามารถปรับตัวเข้ากับกติกาคิกบ็อกซิ่งได้ดีกว่ากัน และคว้าชัยชนะไปครองได้สำเร็จ แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดเด็ดขาดครับ มาจบคลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆเชียร์ใครนะครับ ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับ
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will.